มาจดทะเบียนซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ กันบ้างนะครับ ล่าสุดมีข่าวว่าบริษัท QTCG นะครับเตรียมจะยื่น filing ต่อกลต.แล้วก็ล่าสุดดูเหมือนว่าจะได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ เตรียมจะเข้ามาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ เรามาติดตามรายละเอียดกันครับ โดยผู้บริหารนะครับของ QTCG ครับคุณกิติชัย นาคประเสริฐกุล รองกรรมการผู้จัดการเอ่อขออภัยครับ อันนี้เป็นฝั่งของ คิว ที จี ซี นะครับผู้บริหารบอกว่าได้มีการยื่นแบบคำขออนุญาตเสนอขายหลักทรัพย์ แล้วก็แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายหลักทรัพย์นะครับหรือ filing ต่อกลต.เปิดเผยโดยคุณกิติชัย นาคประเสริฐรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสฝ่ายวานิชธนกิจของบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เอ ประเทศไทยนะครับโดยระบุว่าทางกลต.ได้รับการอนุมัติแบบคำขอแล้วครับ โดยอยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมเสนอขายหุ้น ไอ พี โอ จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านหุ้น มูลค่าที่ตราไว้อยู่ที่หุ้นละ ห้าสิบ สตางค์คาดว่าจะนำหุ้นเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ หมวดธุรกิจอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างภายในไตรมาสที่ หนึ่ง ของปี หกเจ็ด ทั้งนี้ QTCG ดำเนินธุรกิจด้านพลังงานขอไปด้านการรับเหมาติดตั้งนะครับ ระบบวิศวกรประกอบอาคารอย่างครบวงจร ประกอบไปด้วยระบบพลังงานไฟฟ้าและการสื่อสาร ระบบปรับอากาศและการระบายอากาศ ระบบสุขาภิบาลและระบบประปา รวมไปถึงระบบป้องกันไฟภายในอาคาร ประกอบด้วยประสบการณ์มากกว่า ยี่สิบสอง ปี ซึ่งทางบริษัทก็มีศักยภาพให้บริการรับเหมาติดตั้งระบบวิศวกรรมภายในอาคารทุกระบบอย่างครบวงจร ทั้งในรูปแบบของผู้รับเหมาหลัก และในรูปแบบของผู้รับเหมาช่วง ซึ่งบริษัทก็มีลูกค้าต่อเนื่องในกลุ่มธุรกิจอาทิกลุ่มโรงไฟฟ้า กลุ่มโรงงานอุตสาหกรรม กลุ่มอาคาร กลุ่มโรงพยาบาล และกลุ่มโรงแรมครับ ดังนั้นเชื่อว่าศักยภาพและจุดเด่นในการเป็นหนึ่งในผู้ดำเนินด้านวิศวกรรมงานระบบครบวงจรของไทย และการมีกลุ่มเป้าหมายกระจายหลายหลากอุตสาหกรรม จะสามารถสร้างการเติบโตให้กับบริษัทได้อย่างต่อเนื่องในอนาคตนะครับ ปัจจุบันมีทุนจดทะเบียนแล้ว สามร้อย ล้านบาท คิดเป็นจำนวนหุ้นกว่า หกร้อย ล้านหุ้นครับ มาดูต่อนะครับ